ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมท่านเลยนะครับพบกับผมกันอยู่ในรายการเอาเว็บเกมมา THAILAND กันอีกครั้งนะครับวันนี้ผมจะมา เล่นเกมหมากฮอสกันใน part ที่2แข่งกับน้องนะครับ เล่นหมากฮอสแข่งกับน้องใน part ที่2นะครับ ตอนนี้ใครแพ้โดน
เคเข้า
เคเข่านะครับโอเค เล่นกับใครครับ
เล่นกับหนูค่ะ ชื่อไข่มุก
โอเคนะครับก็ถ้าใครถามว่าน้องเขาอายุเท่าไหร่นะครับก็7 ขวบครับ เอาครับ มาครับ พี่เริ่มก่อนนะครับ เอาครับ อย่าจับสองมือครับ ใช้นิ้วไหนเล่นก็ได้เด้อ นี่ครับ เสร็จครับดักไปหมดแล้วครับ ได้โดนสูตรผมครับ
ชุดข่อย
โดนแน่โดนแน่ ไปใส่ จะไปใส่ครับ จะไปใส่
ชิมานี่
จะมานี้หรือก็โดนดักกินสิครับ เอาสิเอาสิ กิน
เอาชีเอาชีกิน
เอาสิเอาสิ
โดนกินไป
เอาสิเอาสิ
เอาสิเอาสิ ทำไมไม่ออก
เอาสิเอาสิ
ไป
เอาสิเอาสิ เอาสิเอาสิ เอาสิเอาสิ
บอกให้มันหมดก่อนนะ
เอาสิเอาสิ
ตาใครตามันโอ้ย ไอ้น้อง
เอาสิเอาสิ
แหละ
ออกฮอตอย่างเดียวครับ มาสิมาสิมาสิ มานี่เหรอ มาสิมาสิ ดักฮอตไปหมดแล้ว จะเข้าฮอตแล้วเหรอ จะเข้าแล้วเหรอฮอตนั่น ก็กินสิ <laughs> จะเข้าแล้วหรือฮอตนั่น กินสิกินสิ เดี๋ยวรอแป๊บ นี่
อยากฮอตจังไหน อยากฮอตยังไง
มาเลย มาสิมาสิ มาตรงนี้เหรอ กาเปล่ากาเปล่า
ไม่หมด
กลับไม่ได้นะนี่ แดรกมาครับแดรกมา มาสิตัวนี้ออกมาสิ แน่นไง โดนแดรก กรัก ใครจะไปให้กินแล้ว เฮ้ยแล้วล่ะ นี่ไง นี่ไง กินสิกินสิ
ก็ไม่ได้เอาเลย
อ้าวทีพี่
ตาเขา
โดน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 เอาไหม
อยากโดนทางนี้
เอาเริ่ม ไม่เริ่มก่อนเริ่มก่อน มาสิมาสิ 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 อะไรอะไร อะไรอะไรเปิดเกมมาก็โดนแดรก นั่นไงนี่ไง มาทางไหนก็โดนมาทางไหนก็โดน โดนโดน
แดรก แดรก แดรกแดรกอะไร แดรกโอ้ย
แดรก
แดรก
ไม่โง่
แดรก
ไปไม่ได้หรอก แดรก
แดรก
นั่นไง กลัวมาแล้วแดรกมา
แดรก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 
แดรกมา แดรกมาได้สวย ไม่โง่ให้แดก
โอ้ย
เข้าฮอตไม่ได้สิมึง
ไม่
ก็เดินมาทางนี้
พี่แม่เบี้ยมือกันหน่อย
ก็เดินมาทางนี้ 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 ดูแล้วเอา หลบก่อน
เนี่ยเรียนจะฮาร์เดอร์
ไม่โง่ครับไม่โง่ครับ เข้า เอากินคืน
แรก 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 มันแรก
แรก ไม่ไหวไม่ไหว ไอ้สามสั่งตาย
ดวงใจพิเศษ ไปทางไหนก็โดนกิน ไหน เดี๋ยวจะขอทุเรียน
ฮอต
สี่
กินสิ กินสิ ¿Dónde? ¿Dónde está? ¿Dónde? ¿Dónde está? Está, está, está.
คือสีหมากคู่นี้ค่ะ อุเพ
อีกเกมเดียวนะ
ขอให้ชนะ
เหยาะเหยาะเลย เออ มาอย่างเฟี้ยว
เฮียตรงไหนเฮีย
เฮียตรงไหนเฮีย กินสิกินสิ กินสิ กินสิ เดินมาก็ตายอย่างเดียว
ไม่ตายหรอก
ว้ายจะไปทางไหน กูก็ไม่โง่สิครับ Donde Donde está Donde está está ว้ายว้า
อยากให้มันแข็งเลย
ย มาสิครับ เผชิญหน้า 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 อะไร
ออกห้องให้แน่
เผชิญหน้า
ออกห้องให้แน่
ไม่ได้โง่ อะไรอะไรอะไรโอ้ยบ่เอาบ่เอาโอ้
โอ้ยพี่เป้
เดินตัวอื่นเลยเดินนี่เด้อ นี่เหรอ ให้บอกอยู่เอาหอดได้โอ้ย กินดิล่ะกินดิล่ะ กินดิล่ะสอง มุ่งหน้าเข้าฮอด ไม่หนีแล้วครับนี่ สิมากินไผ่ สิมากินไผ่
กินไข่
สิมากินไผ่
ชิมกิน
กินได้ละนี่กินได้ละนี่ เออ กินได้ละกินได้ละนี่ นี่ นี่
อู้มีซูชิอีกแล้วเด้พี่เวฟ ไม่น่าไปดูกูไม่ได้ไปดูกู ไม่น่าพูดจะเธอไปหมด
ถ้าดาวเกมนี้นี่พี่ชนะเลยนะเนี่ย ถ้าเสมอเกมนี้พี่ชนะเลยนะ น่าพี่ชนะ เย้
โอ้ยพี่เจ๊
ฟังเสียงครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปแล้วก็ไม่พลาดคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ